จบแล้วครับปิดตำนานเขมรจอมเนรคุณ ไร้หนทางที่จะไปต่อแต่พยายามสร้างภาพกดดันประเทศที่อ่อนแอกว่าเขมร จริงหรือไม่หรือว่าประเทศนั้นคือประเทศไทย สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารเรื่องราวดีๆและได้รับสาระดีๆจากช่องป๋าหนุ่ยทีวีก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนด้วยการซื้อปุ่มขอบคุณด้วยการ donate ด้วยการซื้อสติกเกอร์ให้ในขณะไลฟ์สดหรือแม้กระทั่งการทำคลิปมีการ donate เข้ามามีการซื้อปุ่มขอบคุณเข้ามาก็กราบขอบพระคุณครับเพื่อความยืนยั่งยืนสถาพรของช่องของกูนะครับ <laughs> เอาละครับทำไมวันนี้ผมรู้สึกมีอาการรื่นเริงผิดปกติ ชิบหายแล้วครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นหลังจากที่นายฮุนมาเน็ตเดินทางไปฝรั่งเศสแล้วสื่อของเขมรนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ แคมแคมเดียหรือไม่ว่าจะเป็นคาแมไทม์หรือไม่ว่าจะเป็นไอไออะไรวะ เอฟ เอ ไอ เอฟ อาร์ ไอ อะไรเนี่ยของเขมรนะสื่อของเขมรนะ นะครับ มีการประโคมข่าวนะครับต่างชื่นชมฝรั่งเศสว่า ฝรั่งเศสเตรียมจะหาแผนที่เตรียมจะหาอุปกรณ์ต่างๆที่เคยชนะเรื่องปราสาทพระวิหารมาให้กับเขมรเพื่อเอาไปใช้ในศาลโลก ปรากฏว่ามีการจับไม้จับมือกับตัวแทนของประธานาธิบดีฝรั่งเศส จนกระทั่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้ออกมาบอกว่าประเทศฝรั่งเศสพร้อมยินดีที่จะช่วยเหลือนะครับเขมรในการจัดหาหลักฐานรวมถึง <coughs> นะครับรวมถึงเอกสารอื่นๆที่มีความจำเป็นเกี่ยวข้องกับการขึ้นศาลโลก เขมรพากันดีใจหมดนะทั้งฝูงเลยดีใจเลยบอกโอ้ยดูสินี่ฮุนมาเน็ตเรานี่เก่งนะไปคุยฝรั่งไปคุยภาษาฝรั่งเศสก็ได้ไม่รู้กันคุยกันอีท่าไหน ฝรั่งเศสได้ออกมาย้ำนะครับว่าสิ่งที่ตนเองพูดไปนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปหาหลักฐานแผนที่หนึ่งต่อสองแสน หนำซ้ำนะครับวันนี้นะครับในสื่อฝรั่งเศสเองเนี่ยเขาก็ตีข่าวออกมานะครับเขาบอกว่า เขมรเนี่ยจะไม่ได้รับเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทปัจจุบันนี้ และในที่สุดฝรั่งเศสก็ออกมาบอกอีกว่าเขมรไม่มีแผนที่หนึ่งต่อสองแสนในมืออีกแล้ว ไม่มีแล้วฝรั่งเศสก็ไม่มีด้วย นั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าไอ้ข่าวปราสาทพระวิหารเนี่ย เขมรไม่ได้ทำสำรองเอาไว้เพราะว่าเทคโนโลยีตอนนั้นเขมรไม่มีแม่งก็ยื่นไปด้วนๆเลยทั้งฉบับเลยยื่นไปให้กับศาลโลก แสดงว่าตอนนี้เขมรไม่มีอะไรเลยอย่างที่ผมพูดอ่ะคือเขมรไพ่บอด ถือไพ่ในมือแต้มบอดไม่เหลืออะไรเลยต้องการสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นไปแขวนแล้วก็โชว์คนในประเทศตัวเองว่าเราได้ทำกันเต็มที่แล้วเราลากเรื่องนี้มาสู่ศาลโลกแล้ว แล้วเขาก็กะหวังว่าให้ศาลโลกเนี่ยได้ช่วยเหลือแม้กระทั่งทุกวันนี้เองนะครับฝรั่งเศสยังบอกว่าศาลโลกก็ไม่มีปัญญาช่วยแล้วมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยนะครับ เท่ากับว่าเขมรไม่มีแผนที่ในมือนะหนึ่งต่อสองแสนเนี่ย ตายหาแล้ว และที่สำคัญ นะครับสื่อฝรั่งเศสบอกว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอนที่ฝรั่งเศสจะช่วยเหลือเขมรเพราะเนื่องจากว่าฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในชาติสมาชิก อี ยู และก็ได้ลงนามคว่ำบาตรเขมรไปเหมือนกัน แต่ว่าเขมรไม่รู้ไงประเด็นคือเขมรไม่รู้ว่าฝรั่งเศสก็ไปลงนามคว่ำบาตรมึงอะ <laughs> พ่อมึงเขาเงื้อดาบรอฟันมึงมาตั้งนานแล้วได้เวลาฟันคอลูกสักทีหนึ่งนะจะเอ๋เลยทีนี้เป็นไงครับ เขมรกล้ากระพือข่าวเรื่องนี้ไหม ฝรั่งเศสเป็นสมาชิก อี ยู นะครับแล้วประเทศก่อนที่ อี ยู จะประกาศคว่ำบาตรจะต้องได้รับความเห็นชอบยินยอมจากประเทศสมาชิกทั้งหมดนั่นก็คือฝรั่งเศสก็เล่นกับเขาด้วย โดนตลบหลังเขาให้แล้วฮุนมาเน็ตเป็นไงฮุนเซนสบายดีไหม <laughs> จริงไหมครับเป็นไงครับพี่น้อง ฝรั่งเศสตลบหลังเขมรด้วยการลงนามคว่ำบาตร อี ยู และปฏิเสธจะไม่มอบแผนที่หรืออะไรให้กับทางเขมรเพียงแต่สิ่งที่พูดออกไปนั้นมันเป็นเรื่องราวของตัวปราสาทพระวิหารและแถมหนำซ้ำนะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับยังบอกว่าเขมรเนี่ยจะต้องระมัดระวังปราสาทพระวิหารด้วยนะเพราะว่าโอกาสไทยจะเอาคืนเนี่ยมันมีเนื่องจากว่าฝรั่งเศสย้ำแล้วว่ามันเป็นเรื่องของการใช้เส้นสันปันน้ำในการแบ่งพื้นที่ในการชี้ว่าฝั่งไหนเป็นของใครฝั่งไหนเป็นของใครนั่นก็หมายความว่าปราสาทพระวิหารของเราถ้าเริ่มยื่นเรื่องทวงคืนอาศัยนะครับเอกสารจากทางฝรั่งเศสที่ยื่นไปที่ยูเนสโกก็สามารถที่จะเรียกเอาคืนได้ ถึงเขมรจะไม่ไปศาลโลก แต่ว่าเรามีการสงวนเรื่องนี้เอาไว้ในการที่จะบังคับใช้ต่อถึงเขมรจะไม่ไปก็ถือว่าเราเป็นไงครับถือว่าเราทำฝ่ายเดียวและศาลโลกก็จะพิจารณาฝ่ายเดียวหรือที่เขาเรียกกันในในในศาลไทยเขาเรียกว่าเขาเรียกพิพากษาลับหลังจำเลย เพราะเรื่องนี้ยังมีข้อผูกพันอยู่กับทางไทยอยู่เรื่องปราสาทพระวิหารเนี่ย แต่เรื่องสีไอ้เรื่องตีมุกนะครับไอ้เรื่องตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดไอ้เรื่องปราสาทตาควายโดนโตรนพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วอันนั้นไม่เกี่ยว แต่ที่เกี่ยวคือปราสาทพระวิหาร และที่สำคัญประเทศจีน ก็บิดก็เททิ้งนะครับล่าสุดนะครับทางกองทัพอากาศจีนนะครับคณะคณะนายทหารจีนได้ออกมาเฉลยว่าก็คือไงวันเดียวออกมาพูดว่าการที่กองทัพอากาศจีนนะครับขอเข้าร่วมซ้อมรบกับกองทัพอากาศไทยโดยการไปไปฝึกซ้อมที่ประเทศจีนนั้นเพื่อเป็นการแสดงออกถึงมิตรภาพที่ดีต่อกัน และเป็นการลักษณะเหมือนกับว่าทำคุณไถ่โทษอะว่าเหมือนกับว่าไอ้ที่เราทำกับเขมรเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะมาบีบไทยแต่เขมรมันพูดไปเพียงฝ่ายเดียว เขมรพูดฝ่ายเดียววันนี้จีนก็เลยสั่งสอนนะครับเปลี่ยนจากอะไรฮะสนามรบมาเป็นห้องเรียน โอ้โหจบเลยเขมร และล่าสุดนี้นะครับ ไปหาที่ ยู เอ็น โทรศัพท์ไปคุยกับทางฝ่าย ยู เอ็น ขอให้มีการเปิดประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น ไม่เล่นด้วยครับก็เท่ากับว่าวันนี้เขมรไม่มีใครเป็นมิตรอีกเลยไม่มีใครอยากร่วมมือกับเขมรอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเมื่อวานนี้นะครับ อี ยู ได้ประกาศว่า เขมรจะต้องพิจารณาทบทวนในเรื่องบทบาทของอะไรครับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของการศึกษา ไม่ใช่ให้เด็กไปเรียนวันละสองชั่วโมงอีกสองชั่วโมงมาเก็บขยะ ไม่ใช่เวลาเวลามีใครเห็นต่างมีใครอยากจะวิพากษ์วิจารณ์ก็จับเขาเข้าคุก อี ยู เขาบอกอย่างนี้ นั่นก็แสดงว่าโอกาสที่ อี ยู จะกลับมาสนับสนุนเขมรใหม่ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เลย เท่ากับว่านายฮุนเซนกับนายฮุนมาเน็ตแก้ผ้าล่อนจ้อนบนเวทีโลกเรียบร้อยแล้วไม่มีใครซื้อสองพ่อลูกนี้อีกต่อไป เป็นไงครับพี่น้องครับ ฟังดูแล้วฮุนเซนเหมือนกับจะดีใจส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ไม่สนใจใครเหมือนกัน ถามว่าสองพ่อลูกคู่นี้สนใจใครไหมไม่สนใจใครครับเขายังถือว่าเขาเดินแต้มต่ออยู่เขาเต็มใจที่จะเป็นแบบนี้ฮุนเซนต้องการที่จะปกครองแบบเบ็ดเสร็จ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในพนมเปญ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเขมรวันนี้ นั่นคือเจ้าของประเทศ เราจะไม่มีโอกาสรู้เลยว่าเขมรเดินทางมาถึงจุดจุดนี้แล้วสถานีต่อไป The Emperor จะจริงจะเท็จอย่างไรก็ต้องติดตามดูกันว่านายฮุนเซนและครอบครัวกล้าที่จะทำอย่างนี้ไหมแต่มีข่าวลือหนาหูขึ้นมาว่าพลเอกสไนดึกได้พูดกับคนใกล้ชิดว่า จริงๆแล้วเขมรแดง นะครับได้เคยได้รับการช่วยเหลือบางอย่างจากไทย เขมรแดงจึงไม่ค่อยอยากจะรบกับไทยเท่าไหร่อันนี้เป็นข่าวลือนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะเป็นข่าวลือเฉยๆซึ่งผมก็ไม่ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ที่เอามาพูดให้ฟังกันสั้นๆตรงนี้คือกำลังบอกว่าสไนดึก อยากจะย้ายค่ายเปลี่ยนเบอร์ไม่อยากอยู่กับนายฮุนเซน วันนี้ลูกน้องสไนดึกล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนมาก การกินการอยู่อาวุธไม่สามารถที่จะสู้ไทยได้เลย แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งสไนดึกเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาไปแตะมือกับเตียบันซึ่งตอนนี้จีนให้ ให้ค่ากับพลเอกเตียบันเป็นอย่างสูง ตอนนี้นะครับจีนเริ่มมีการพูดคุยกับพลเอกเตียบันอย่างไม่เป็นทางการ ถามว่าเรื่องนี้นายฮุนเซนรู้เรื่องไหมรู้ครับ แต่นายฮุนเซนก็พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อเอาใจแต่ถ้าเกิดเอาใจจีนไม่ได้ เขมรก็พร้อมที่จะชักดาบจีนทั้งหมดที่เป็นเจ้าหนี้และปิดประเทศแล้วล้างไพ่ใหม่หมดคือพูดง่ายๆว่ากูเป็นหนี้ใครกูก็ปิดแม่งหมดกูชักดาบแม่งหมดแล้วจบ โดยอาศัยว่ามีสหประชาชาติอยู่ ถามว่าทำไมเขมรต้องไปพึ่งสหประชาชาติแล้วถามว่าสหประชาชาติจะมาช่วยเขมรไหม แน่นอนครับวิธีการอย่างนี้ใครๆเขาก็คิดกันได้ คือหมายความว่า เขมรถ้าไปกันต่อไม่ได้ทุกอย่างจบหมดแล้วปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองทศปราสาทตาควายปราสาทพระวิหาร ศาลาตีมุกยอมทิ้งทั้งหมดเลย ยอมทิ้งทั้งหมดแล้วกูปิดประเทศมากเลย ทีนี้ The Emperor ก็หนาวขี้แล้วทีนี้อาจจะถูกขับออกหรืออาจจะถูกเนรเทศก็ยังไม่มีใครรู้อีกถ้าถึงขนาดนายฮุนเซนจอมทรราชแห่งเขมรมันเดินหน้าไปที่ไหนไม่ได้แล้วและไม่มีใครให้ยืมตังค์นอกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยนะฮะ นะไทยยังกล้าให้ยืมตังค์อยู่ก็ให้เขายืมนะประเทศไทยรวย <laughs> นะเออแต่กูบอกได้เลยนะถ้าข่าวยืมตังค์ของคนไทยไปให้เขมรรอบหน้านี่นะกูว่ารัฐบาลอยู่ลำบากแล้วล่ะคงจะอยู่ลำบากแล้ว แต่แนวคิดของนายฮุนเซนเขาตั้งใจจะปิดประเทศ เขาตั้งใจจะกลับมาเป็นคอมมิวนิสต์ร้อยเปอร์เซ็นต์คือพูดง่ายๆว่าเขาต้องการเป็นเขมรแดงเหมือนเดิมแต่ไม่มีการยิงกันไม่มีการฆ่ากันแต่เขาต้องล้างสมองทั้งหมดแล้วสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นนะฮะเป็นเจ้าเขาเรียกว่าอะไรเจ้าก๊กอะ เป็นเจ้ารัฐประมาณนั้นนี่คือแผนของนายฮุนเซนแล้วเมื่อเขาปิดประเทศทุกอย่างเขาชักดาบออกหมดจีนก็โดนชักดาบแล้วถามว่าทำไมเขาไม่กลัวจีนจะมายึดประเทศเหรอเขาไม่กลัวครับ เพราะวันนี้เนี่ยไม่มีประเทศไหนแล้วครับยกเว้นอิสราเอล ไม่มีประเทศไหนที่เขาจะกล้ามายึดเขมรตอนนี้ เพราะว่านะครับโลกทั้งใบเนี่ยเขาไม่ยอมรับผมตัดอิสราเอลกับปาเลสไตน์ออกนะฮะไอ้นั่นไม่เกี่ยวนั่นเขารบกันมานานแล้ว เอาเฉพาะเขมรกันในแถบภูมิภาคเอเชียเนี่ยถ้าสมมุติว่าจีนใช้กำลังเข้ามาบุก ยู เอ็น ก็ต้องออกมาแน่นอน ยู เอ็น ต้องออกมาห้ามแน่นอน จะต้องมีการประณามแน่นอนนั่นหมายความว่าเขมรแม่งลากจีนมาเกี่ยวข้องกับบนเวทีโลก นี่คือความคิดของนายฮุนเซนและนายฮุนเซนต้องการที่จะให้โลกมาช่วยเหลือโดยวิธีการปิดประเทศ และนายฮุนเซนก็พร้อมจะเข้าสู่การเลือกตั้ง แล้วพอเลือกตั้งเสร็จแพ้การเลือกตั้งก็ปฏิวัติต่อวนลูปเหมือนเดิมนายฮุนเซนคิดไม่ออกต้องใช้ไม้นี้เท่านั้น นี่คือสิ่งที่นายฮุนเซนคิด แต่ถ้าเกิดโลกใบนี้ปล่อยให้เขมรทิ้งร้าง ก็คือจบครับ คนที่จะมาจ้องแดกเขมรไม่ใช่จีนแล้วทีนี้ก็จะเป็นใครครับเป็นเวียดนาม เวียดนามจะจ้องมาแดกเขมรโดยการผ่านสายตาของจีน จีนจะเป็นคนมองเวียดนาม และจีนจะแอบสนับสนุนเวียดนามเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เข้ามาครอบครอบงำเขมร และเข้ามาครอบงำอย่างเป็นทางการ หลังจากครอบงำอย่างเป็นทางการเสร็จแล้วทีนี้วิธีการต่อไปคือจีนเร่งเร่งให้เขมร หักหลังไอ้เร่งให้เวียดนามหักหลังเขมรโดยการจับนายฮุนเซนฮุนมาเน็ตและครอบครัวของตระกูลฮุน ขึ้นศาล ยังไงซะนายฮุนเซนก็ต้องเดินจนแต้ม กระดานนี้ไม่มีพื้นที่พอที่จะให้ตระกูลฮุนหนีไปไหนแล้ว ถ้าเกิดนายฮุนเซนยังนึกมุกนี้อยู่นะครับเว้นเสียแต่ว่านายฮุนเซนจะลี้ภัยไปอยู่ประเทศที่สาม ฮุนเซนแต่ครอบครัวถึงจะรอด แต่ถ้านายฮุนเซนยังเดินเกมนี้อยู่ว่าหวังว่าฮุบอำนาจจะตั้งตัวเองเป็น The Emperor แล้วก็ปกครองประเทศตัวเองอยู่อย่างนั้น ฮุนเซนจะหนีไม่รอดและสุดท้ายฮุนเซนก็จะเป็นอาชญากร นะครับเป็นทรราชที่จะต้องถูกนำตัวขึ้นศาลและไม่ใช่ตัวนายฮุนเซนอย่างเดียวเท่านั้นครอบครัวตระกูลฮุนทุกนายทุกนางจะต้องถูกขึ้นศาลทรัพย์สมบัติจะต้องถูกริบคืนเป็นของประเทศตัวเอง ฮุนเซนต้องคิดให้ดีนะ วันนี้คุณไม่คุณคุณคุณไม่เหมือนก่อนนะคุณไม่ได้เป็นคนฉลาด แต่คุณเป็นคนหลงระเริงในอำนาจคุณคิดว่าที่ผ่านมาคุณทำสำเร็จ แต่คุณลืมไปว่าวันนี้ เสนาธิการของคุณมันล้มหายตายจากกันไปหมดแล้วมันเหลือตัวคุณคนเดียวแล้วและยิ่งสันดานคุณเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครด้วย แน่นอนครับหายนะเกิดขึ้นที่ตระกูลคุณแล้ว คุณสร้างมันมากับมือ คุณทำลายมันด้วยมือตัวคุณเองถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดท่านใดยังไม่กดติดตามก็ฝากการกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนรายการก็สามารถสนับสนุนได้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับและที่สำคัญข่าวข่าวนะครับในเรื่องของเขมรกับไทยนั้นต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับช่วงนี้นะครับขอให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ปฏิบัติตามที่นะครับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ได้แนะนำนะครับว่าให้ติดตามข่าวสารของทางราชการเข้าไว้นะครับซึ่งจะเป็นข่าวที่ชัวร์ที่สุดถูกต้องที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ต้องลำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ